สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคู่สุคนเด้อ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้อยละพาพี่น้องทุกคนมาเอ็ดส้มหมู <laughs> ส้มหมูป่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ซอยเนื้อเป็นตอนๆ แล้วก็มาสับ สับให้ละเอียดเลยพี่น้องเอ้ย สับให้ละเอียดดีๆ กระเทียมกับเกลือตำใส่กันละเอียดดีแล้วก็เอาข้าวเหนียวนึ่งลง ข้าวเหนียวลงเลยพี่น้อง ก็ตำใส่ เฮ็ดแบบเผ่าภูไท แล้วเราก็มาตำ อันนี้ตำนวดให้เข้ากันดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ลืมผงนัว ผงนัวเล็กน้อย ตำพอประมาณ ตำจนรู้สึกว่ามันเข้ากันดีแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วจะค่อยมาห่อ ตำให้เข้ากันดี แล้วก็รู้สึกว่าเหนียวเลยพี่น้องเอ้ย ตำนวดคักๆ อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ บ่มีตู้เย็นใส่กะถนอมอาหารไว้กินพี่น้องเอ้ย เอ็ดส้ม เอ็ดส้มหมูป่าแบบเผ่าภูไทพี่น้องเอ้ย ถนอมอาหารไว้กิน อยู่ไฮ่อยู่นา
ไปตอนแลงวะ
ไม่ได้ตู้เย็นซื้อกะเอ็ดส้มไว้ ถนอมอาหารไว้กิน
เออ เออ เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาห่อบาดนี้ ตำเสร็จแล้วได้ที่แล้วเราก็มาห่อพี่น้อง ห่อแบบบ้านๆ ตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ๋ย ห่อแบบห่อใหญ่ๆ เลย เพราะว่าเราบ่ได้ทำขายเนาะ ถ้าทำขายเราก็เฮ็ดห่อน้อยๆ นี่เราทำไว้กินอยู่ไฮ่อยู่นา แล้วก็ปะไว้ประมาณสัก 2 มื้อพี่น้องเอ้ย ปะไว้ 2 วันก็ส้มแล้ว เฮาก็เอามากินได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่มีตอก เฮาก็ใช้ยางฮัดเลย เสร็จแล้วห่อส้มหมูป่าแบบเผ่าภูไท เสร็จแล้วจ้า ห่อส้มหมูป่าแบบเผ่าภูไท ห่อบักใหญ่เท่าแขนนี่แหละพี่น้องเอ้ย